โรงงานคอยลอดหัวแล้วเด้อสวยสวยใส่มาหลายเด้อนะ หัวหน้ามายืนรัดแล้วปิดแล้ว นานสนแล้วครับ แต่บ่ลงหรอกครับ บ่น่าเกลียด อายุนิดหน่อยครับ ลอดหัวแล้วเด้อ ผู้ใดเคยใส่มาหลายก็จะใส่มาเด้อบ่นะ สามเมตรแปดสิบ หัวหน้ามายืนคุมแล้วเด้อเพิ่นปิดแล้วทาง ลอดอุโมงค์ทางลัดอุโมงค์ วันนี้ลอดหัวอย่างเดียวเด้อ จะหาใส่มาหลายเด้อ ลอดอุโมงค์แล้วนะครับ วันนี้วันที่เจ็ดหรือเปล่า ห้ามใส่มาเยอะครับสามเมตร แปดสิบครับ เผื่อคนไม่รู้เนาะ ตอนนี้โรงงานปิด ทาง ลัดแล้ว การใส่มาหลายเด้อ